สวัสดีเช้าวันหยุดที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นมื้อความหวังของหลายๆคนก็ว่าได้พี่น้อง ฟ้าก็ครึ้มอากาศก็ดีดีบ่ร้อนบ่หนาว มื้อเช้านี้มีป้าในซอยเอาปลามาขายให้พี่น้อง มีปลากาตัวน้อยๆกับปลาบู่ที่เพิ่นไปหาอยู่แถวอ่างเก็บน้ำอยู่ข้างๆบ้านนี่ละ คือจะกินอ๊อปลาพี่น้องก็ไปซื้อนำเพิ่นเห็นตามต้นคลิปนะพี่น้อง ราคาก็บ่แพง ยี่สิบห้าบาท ก็ได้หลายเติบอยู่ เริ่มต้นก็ไปหาเก็บเครื่องก่อนพี่น้อง ตะไคร้อะเนาะจำเป็น ตะไคร้ก็เก็บมาจากหน้าบ้านนี่ล่ะพี่น้อง ปลูกไว้โดนแล้วเหลืออยู่ สองสามกอ พอได้ต้มได้แกง บักพริกพี่น้องสวนครัวหน้าบ้านอีกคือเก่านั่นล่ะ มาเฮ็ดเครื่องสำหรับเอาะปลากินตอนเช้ามื้อนี้ สดจากต้นปลูกไว้สี่ห้าต้นก็พอได้กินเก็บกินเบิดปีอยู่ได้ล่ะพี่น้องบ่ได้ซื้อตลาด ซื้อก็ส่วนน้อยก็ว่าได้ ก็มาเตรียมเครื่องเนาะพี่น้องมาหั่นตะไคร้บางๆ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือกระเทียม และหอมแดงพี่น้องหอมแดงบ่ได้ปลูกไว้ก็ตัดไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ เอามาโขลกใส่ครก ให้มันละเอียด ก็ถือสิแหลกพอสมควรแล้วมารวมเครื่องไว้ให้พี่น้องได้เห็นแบบนี้ละ ติดเตาแก๊ส ก็ตาม สมัยนิยมอะเนาะพี่น้องแต่ก่อนก็แต่ก่อนก็เป็นเตาถ่านแต่ว่าเตาก็มีอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเมื่อช่วงนี้ฝนตกอากาศมันชื้น ก็บ่สะดวกปานใด ก็ตั้งหม้อนะพี่น้องเอาตะไคร้พริก กระเทียมที่โขลกไว้มาใส่ในหม้อ เพิ่มผงชูรสใส่ปลาแดก รอน้ำเดือดก็ใส่ปลาลงไป น้ำก็หลายโพดอยู่พี่น้องเออย้านมันบ่สุกเนาะปลาก็หลายเติบอยู่เดะล่ะยี่สิบห้าบาทคือได้หลายแท้เนาะ เงิดอยู่เด้อผู้ซื้อก็ได้ ตอนนี้ก็รอปลาสุกอย่างเดียวพี่น้องใส่ไฟอ่อนๆถ้าไฟแรงหลายเนื้อปลามันสิเละก่อนเนาะพี่น้อง ก็ปิดฝาหม้อไว้จักห้านาทีสิบนาทีแล้วพี่น้องรอให้มันเนื้อมันเปื่อยสุกอย่างเดียว ก็ใส่ไปผักอีตู่ ผักกะแยงขอจากปากซอยมาไว้หลายมื้อแล้วใส่ตู้เย็นซิมเบิ่งจากจางจักหน่อยพี่น้องใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยระหว่างรอปลาสุกอยู่กันนี่นะครับพี่น้องยินเสียงหยังบ่ มีรถหาเสียงอยู่แถวปากซอยได้ยินมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องแล่นสวนกันหลายคันอยู่มื้อนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้ววันที่สิบสาม มื้ออื่นก็ได้เลือกตั้งกันแล้วไปเปลี่ยนประเทศไทยมักเบอร์ใดก็กาเบอร์นั้นน่ะเนาะพี่น้อง